สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกอยู่ที่สนามบินนะคะ ที่อุบลมารับคุณลุงแต่ว่าเครื่อง delay นานมากเลยเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ก็ยังยังไม่มานะ อ่า เครื่องยังไม่ลงนะตอนนี้ป้าเปียกก็เลยมารออยู่ในรถนะคะ วันนี้ทั้งวันไม่ได้เข้ามาทักทายพูดคุยอะไรกันกับพี่น้องของเพื่อนลูกหลานเลยนะคะ ก็ก็ได้แต่เข้าไปดูคลิปของเอ่ออาจารย์ภูศรีวิไลบ้าง น้องธิดาลาวบ้าง แล้วก็ช่องต่างๆ ทุกคนก็รอดูหนัง หนังใหญ่ไม่ใช่หนังสั้น <laughs> หนังฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ของค่ายศรีวิไลนะคะ ในกลุ่มปิดนะคะ ก็รอกันสองทุ่มกว่านะคะ ก็จะได้ชมหนังกตัญญูกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็หลายคนก็ใจจดใจจ่อแหละนะคะ รวมถึงยายเปียกด้วย พอดีคุณลุงลุงออนนซ่อนเสียงพินกำลังเดินทางนะคะกำลังจะกลับมาจากกรุงเทพ ปกติแล้วบอกว่าจะมาบ่ายสามโมงนะคะ แต่ตอนนี้เครื่องดีเลย์มาเป็นชั่วโมงกว่าเลยนะคะ น่าจะถึงก็คงอีกไม่นานหรอกนะคะ คงจะถึงอีกไม่นานน่าจะเลทไปถึงสี่โมงหรือสี่โมงกว่าที่ออกจากกรุงเทพเนาะก็เลยมารอกันอยู่นี่แหละรถเยอะมากเลย พี่น้องโอ้บ่มีหมองจอดเลยนี่ป้าเปียกให้ลูกต้องจอดอยู่กลางถนนเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าคนอื่นเพิ่นก็จอดคือกันนะคะคันอื่นๆเพิ่นก็จอดอยู่กลางถนนเลยคือกันนะคะ เพราะว่ามันไปบ่ได้อยู่แล้วเนาะเออ แต่ก็เหลือไว้เหลือไว้เลนหนึ่งนะจอดข้างเดียวนะคะ จอดเลนหนึ่งดูเยอะมากเลยแต่ป้าเปียกไม่กล้าถ่ายออกไปโอ้โหมองไปข้างหลังป้าก็ยาวเหยียดเลยนะคะ เอ๊ะคนเดินทางทำไมคนเดินทางเยอะขนาดนี้ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะอุ้ยดูหัวลานพี่น้อง ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลแต่ทำไมคนเดินทางเยอะขนาดนี้ เดือนนี้เดือนอะไรอะ่ะ เดือนพฤศจิกายนก็ไม่ไม่มีเทศกาลอะไรที่พิเศษนะ แต่ทำไมคนเดินทางเยอะจนไม่มีที่จอดรถขนาดนี้คงจะมารับพี่น้องเอ่อรับมารับคนในครอบครัวของใครๆหลายๆคนนั่นแหละนะคะ มันจึงจอดจนเต็มไม่มีที่จอดขนาดนี้นะคะโอ้โหป้าเปียกก็นั่งรออยู่ในรถเนี่ย ก็นั่งรอนานๆก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยถ่ายบรรยากาศเนาะให้ดูแต่ว่าดูนิดนึงก็น่าจะได้นะ ได้ไหมโอกลับกล้องได้หรือเปล่า อืมป้าเปียกกลับกล้องไม่เป็นละในขณะที่ถ่ายคลิปนะ หรือยังไงอะไรหรือว่าป้าเปียกทำไม่ถูก นี่แหละนะคะ ก็คนเยอะมากไม่ถ่ายดีกว่า เพื่อความปลอดภัยเนาะไม่ถ่ายคนอื่นดีกว่าถ่ายตัวเองนี่แหละนะคะ เกรงว่าถ้าไปถ่ายติดรถหรือคนอื่นมันจะมีปัญหา เอ่อ ก็ถ่ายแต่ป้านี่แหละ เอาเป็นว่าเรา อยู่ในรถเนาะ ป้าเปียกก็อยู่ในรถของตัวเองนะคะ รอคุณลุงนะคะกำลังมา ตอนแรกก็คุณลุงว่าจะกลับเองนะคะ นั่งนั่งโดยสารกลับเอง นั่งรถตู้กลับเอง หรือไม่ก็แท็กซี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้มัน เอ่อค่ำแล้ว ป้าก็เป็นห่วงเนาะ ก็เลยมารับเองเลยดีกว่านะคะ ให้ลูกพามา ป้าเปียกก็ขับรถบ่เป็นดอกขับเป็นอยู่แต่บ่ขับ <laughs> บ่ขับดูๆมันก็เลยบ่เป็นนะคะ อืม คุณลุงแหละไม่ให้ป้าขับรถ แต่ว่าป้าก็โอเคไม่เป็นไร อายุเยอะแล้วไม่ขับก็ไม่ขับนะคะ แต่มันก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้แล้วเนาะ ถ้าขับรถไม่เป็น ก็รับคุณลุงแล้วก็คงจะไปทานอาหารกันนะคะ แน่มีข่าวว่าให้มีฝนฟ้าอากาศอยู่นะ ที่ไหนนะให้ระวังอีกแล้ว แวบๆข่าวคราวทางน้ำท่วมก็ยังไม่ส่างไม่ซาเลยนะ เพราะว่าพอน้ำลดมันก็มีปัญหาอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายตามมาเลยเนาะ ความเสียหายความจะต้องปรับปรุงบำรุงดูแล ทั้งจิตใจคน ทั้งคนทั้งสถานที่ก็ว่ากันไปเนาะ เอ่อ ยังไงเราก็ไม่อยากจะให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่มันเป็น เลือกไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ มันเป็นภัยธรรมชาติเนาะ ได้แต่ภาวนาขออย่าให้มีอะไรรุนแรงร้ายแรงมากมายไปกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ได้แต่เฝ้ารอเวลาสองทุ่มยี่สิบเก้า <laughs> สองทุ่มยี่สิบเก้านาทีส่วนเพิ่นสิฉายหนัง เพิ่นจะปล่อยหนังกตัญญูนะคะ ของค่ายศรีวิไล ก็เรารอเชียร์รอชมรอลุ้นนะคะ มันเป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เรา จะช่วยให้พวกเรามี มีความสุข เอ้า กล้องของป้าใช่แล้ว เมื่อสักครู่นี้ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ เออ หน้าจอถูกล็อกเนาะ ป้าเปียกก็นึกว่ามันมืด เพราะว่ามัน มันค่ำแล้วอ่ะ ตอนนี้ ดูสิ พอ มันหน้าจอไม่ถูกล็อก มันก็เห็นหน้าของป้าอยู่นี่ เออ มันก็ไม่ได้ดำมืดตื้อๆขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ เออ <laughs> เห็นหน้าแล้ววันนี้เห็นหน้าแล้วพี่น้อง เมื่อสักครู่นี้หน้าดำมิดหมีเลย แต่ตอนนี้ก็โอเคนะคะ เห็นหน้า ดีขึ้นละ หน้าเป็นหน้าคนแล้วด้วยจ้า เมื่อสักครู่มันมืดโพด อืม ข้างนอกมันก็กำลังมืดนะตอนนี้ อากาศก็กำลังมืดนะคะ กำลังจะได้เวลาดูหนัง <laughs> ดูหนังเรื่องกตัญญูนะคะ หนังเรื่องอ่าสำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญูเพิ่นว่า เราก็อยากจะดูกันเนาะ ป้าเปียกก็เข้าได้แล้วนะคะ เข้ากลุ่มปิดได้แล้ว คุณลุงเข้าได้ก่อนนะคะ เครื่องของคุณลุงเข้าได้ก่อน ตอนแรกนึกว่าเราจะได้ เอ่อถ้าเพิ่นฉายตอนกลางวันป้าก็นึกว่าป้าจะไม่ได้ดูและตอนแรกเข้าซื้อไม่ได้เนาะ มีแต่คุณลุงซื้อได้แต่คุณลุงก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วทีนี้โอ้น่าจะลงมาเที่ยวนี้ไหมนะคะ เพราะว่าคน เริ่มทยอยเดินกันออกมาผู้โดยสารออกมากันเต็ม แล้วที่ถนนขึ้นรถใครรถเราแล้วนะคะ ตอนนี้ คุณลุงก็น่าจะมาเที่ยวนี้ด้วยแหละ เนาะ มันตอนนี้มันก็ต้อง ห้าโมงกว่าแล้วไหมห้าโมงกว่าแล้วยังไม่ถึงหกโมงนะคะ อืมน่าจะมาเที่ยวนี้แหละคุณลุง ลูกก็เดินเข้าไปรับอยู่ข้างใน แต่ป้าเปียกก็ เอ่อรออยู่ที่รถนะคะ เพราะว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่เขามา ให้เลื่อนรถป้าพอที่จะได้โทรบอกลูกได้เนาะ ก็เลยต้องอยู่ที่นี่ถ้าไม่มีใครอยู่แล้วก็หากเจ้าหน้าที่เขาต้องการที่จะขยับรถมันก็จะไม่มีใคร รู้นั่นเอง ป้าก็เลยต้องรอ อยู่ที่นี่ เอ๊ะทำไมไม่ให้คนไหนขับรอล่ะจะได้ อ่า จะได้เอ่อ ขับรถจะได้เคลื่อนรถได้ อันนั้นก็คือไม่ใช่แล้วนะคะ ถ้าคนขับรออยู่แล้วก็เลื่อนรถไปที่ไหนเราก็จะไม่เห็นแหละคราวนี้ยังรถเยอะมากเลยนะ อ่าน่ะ เห็นละ คุณลุงน่าจะมาแล้ว ใช่ คุณลุงมาเที่ยวนี้จริง ๆ ด้วย กำลังมาแล้วเด้อจ้าเด้อคุณลุงกำลังมาแล้ว เดี๋ยวป้าเปียกขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ